หลังออกมาไม่ต้องยก
ใช่
เออ เออนั่นแหละออกมาใครปวดหลัง
ดู ยกมาดูเสียนพญานาคด้วยเด้อ
เออเอาให้คนผู้ชายยก โอเคนะคะ FC นะคะ
ขนาดนั้นหรอก
ยกไปแล้วก็ปวดอีก
โอ้
มันโดนไอ้นั่น
เจ็บหลัง
ลุงไม่ให้ยายยก <laughs> ยายก็เลยได้ออกมานะคะ FC
ไปทางนู้นพวกเจ้าน่ะไปทางนู้น ไปทางของน้ำ
เออ
ไปจนจำพื้นที่
เรียบร้อยนะคะ ช่วยกันแป๊บเดียว
ใช่ เราออกมาดูให้มันช่วยยกเต็นท์ไง
กลัวพายุนะ กลัวพายุ
เอาอีกตัวหนึ่ง
ตั้งให้แม่หน่อย
แม่จ๋าเดี๋ยว
อีกหนึ่งตัว
เอา
ลุงยกไปทางไหน
เอามาอยู่
เอารถออกบ่
แม่หลบมาทางนี้ก่อน
ใกล้ๆเลย นี่มาตรงนี้นี่
พี่รอนถอยรถออก
แม่มาทางนี้เลยมานั่งทางนี้
อ๋อเชิญมองนี้
เขาก็จะยกอันนี้ออก
ครับ
เขาจะยกเต็นท์ออก
กลัวลมกลัวพายุ
แม่ไปนั่งที่นั่นน่ะยายสมอน
กลัวพายุมา ฮะ
นี่ค่ะโซฟาน่ะ
โอเค
เจนี่จะไม่ต้องมาเลย เดี๋ยวเขามาเราค่อยเปียกเห็นบ่ เดี๋ยวไม่ต้องเลย
ไม่ใช่ไปนู่นก็ได้เดี๋ยวไป
แม่นั่งตรงนั้นแหละแม่
ครบยังครบยัง
เอา
ครบแล้ว
เดี๋ยวนะ เอายกเอาข้อนี้นะ ยาวไปอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมาตูดตัดไปเลยตูดตัดไปทางโน้น
ลุงอยู่นี่ก็ได้ผมไปเดินข้างใน
ย้ายเต็นท์นะคะ
เพราะตรงนั้นเป็นสูง
เพราะว่า
แม่นั่งเลยค่ะ
ระวังเสียงนะเพราะมีเสียงครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวลุงอยู่ตรงนั้นไปสาดก็พอแล้วผู้ชายก็
มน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 ลุงบอกให้ออกมา ลุงบอกให้ออกมา
สอง
ว้าว ช่วยกันยกเต็นท์นะคะตอนนี้นะคะคุณลุงนะคะ
ระวังระวังเสียนระวังเสียนข้างหลัง ปล่อยเลยครับ
ตอนนี้ก็มีแต่ผู้ชายยกแล้วนะคะ
ยกขึ้นนะข้างนอกยกขึ้นไปไปโอเค
นี่นะคะ ย้ายเต็นท์นะคะ FC นะคะ
เสียง
6 คนนะคะ ใช้ผู้ชาย6 คนนะคะ FC นะคะ ไม่ให้ผู้หญิงยกนะคะ
ข้าง
มันไม่อยู่ที่อะเวลา
ข้างข้าง
ที่นอนคว่ำอะไรที่ลุก
เออ
มันเป็นอะไรข้างใน
เรียบร้อยนะคะหนู
ดึงขาออก
งอกหมายถึงกระดูกอะไรข้างในมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
โล่งเลยนะคะ ที่นี่ก็มองเห็นองค์ปู่ มองเห็นองค์ปู่ชัดเจนมากที่นี่
เราต้องใช้เก้าอี้ในการตั้งกล้องนะคะ
โล่งแล้วนะคะ เราก็จะมีลำสามคนนะคะ แม่นั่งดูเลยค่ะ คุณแม่แซมมี่น้อยนะคะนี่
เอาออกไว้
คุณแม่นั่งเลยค่ะ
โอ้ยฟ้าสวยจริงเลยสวัสดีนะครับ FC ครับสวัสดีครับ
ลืมถ่ายแล้ววันนี้คลิปก็ไม่มีก็
ขอบคุณมากนะครับ
FC ก็ตามหาอยู่ คลิป FC บอกก็เพิ่งเจอคลิปแรก
ลบๆนี้เอานี่เองมันมี
คลิปหนูไม่มีวันเนี่ย FC ก็ถามหาอยู่
เหมือนเมื่อวานยายก็มีคลิปเดียว
เชือกมาที่ขาครับ
โอ้โห คนสวยเนี่ยดูยายหมอนมาดู
อะไรนะ
แกเดี๋ยวนี้แกตู้ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยทำไมสวยจัง
ดู
ไหลอยู่ เอ้าจ่ายแล้วเขาไลฟ์สดกันอยู่
ถ้าเกิดเอาลงในเรา
เอามากองไว้
กองไว้หมดแล้วครับเอาตัวนั้นลงกองเลยครับ เอองั้นมา
มา
งั้นมามันจะมีพายุเหรอ ก็ประมาณนั้นครับ
อ๋อ จะมีพายุมาเหรอ
เอาอะไร
ลุงบอกว่ามีพายุ
นี่
ค่ะสวยโอ้เลิศหนา ไม่ใช่ย่อยแล้วตอนนี้
วางมาเอาขานี่ออก
โอ้จะเอาลงเลยนะคะ
เออ
อ๋อจะเอาลงนะคะ เพราะว่ากลัวพายุมานะคะ
รับประคองของคนหนึ่ง
ปล่อยลงมาพี่อ่ะปล่อยลงมา
เอาลงมาก่อนเอาลงมาอีกเอาลงมาอีกเอาลงมาอีกเอา
มารับ มารับ
ลุงไปหาลุงไปอันนี้ออกไปเลย ขาหนึ่งกับหมดพื้นขาหนึ่ง
อืม
เอาตำลงมาเนี่ย
เอาไปแล้วล่ะ